มึงมานั่งละเมอไอสัตว์เพลอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์หน้าตาบุงงโง่โงเซ่ยังกล้ามาเพอไอสัตว์เงียบไปนั่งนิ่งๆแล้วฟังสิ่งที่กูพูดเออมันเกิดจากการลำคาญยังตกก้วบาดนี่บางทีไม่มีหูเลยถึาอยากจะพูดก็พูดสัญญาโนแกโนคุณนจอระวังศีรษะด้านซ้ายของมึงกูจะเอาลูกกระสุนจ่อไม่ต้องเสือกแกหน้ามามองเก็ส่อให้หลอกก็ปีกขึ้งงไม่่่ายอะ ไอ้ตายสายเบื่อพวกควายที่เจียมตัวกับข้อไปแดกที่เมียม,มันเกี่ยวไว้ให้แล้วหากันใช้มา่อเทียมตัวไม่ต้องกลัวนะไม่มต้องกลัวเมื่อตูดกูเนี่ยรักสัตว์อยากด่าก,ก็ด่ากันตามสบายเงียบเงียบง่ายๆปล่อยให้ใหดีใจสักพักจะฟักกับฟักสักมึงพลาดเพราะสันติแม่งซึ่งไม่ใช่พ่อ ลูกกล้าปไม้ลูกก้าปงไม้ลูกล้าปไม้ไม่้มึงเป็นอะไรเน่นไฟอะไรเนี่ยไฟเยะเิดใเน้นอาไวเนียเม่อกกูผ่านไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเพิ่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเพิ่อไอ้สัตว์ไ้่วมึงเพิ่อไอันว์ไอ้สัตว์มึงเพิ่อไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเพ่ไอ้สัตว์ไอ้สัมเพ่อไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเพิ่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเ่อไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงเพ่นไอ้สัต งต่ไปอยมควรดงวไอ่รมหึมามึงบอกแกตีปาคงรู้วันดีวันลีใครปากกรพพ้ามันมีไฟแต่ในใจมึงไฟไม่มีเพลงก็ยังไม่มีถ้าคืนยังเหาแบบนี้มันคงดูไม่ดีถ้าเป็น n e เ b อ o w s e อคุณคงเป็นคองส่วนมึงคงได้แค่ไอ่ปากจะปอดเด้วปากจะดอกกระทำมึงยังไม่หมาะนะไฟมีไม่ต้องถามว่าเอายังไงดีเพราะมึงม่โหดดีไม่ได้เก่งแต่ปากสันดานกะดาทดิเพิ่ว่าตัวมึงเก่งกูว่ามันยังไม่ใช่อายุอันดามก็ตังเท่าไร่แต่พะอะไร ทำไมไม่โชว์ลาำทำตัวซ้ำซากจนคนเขาล้ำคางูกระด้างะด้างไปเลยยใช่ยังใช่ไปเล่นนุ่งผ้าถุงแล้วใส่กะดางแรงทำตัวสมองหมาปัญญาควายคิดไม่ได้ดันแกจะหายกลัวทัองหวยจะลาตายเพอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์ดูยามึงมากจนเบิร์มึงมานั่งละเมอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอไอสัตว์เพอไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพอ 牛么？我是这样干嘛？